บรรยากาศอีกแล้ววันนี้ สองคนคือเก่า เบ็ดสี่หลังครับ1 2 3 4รอดูผลงานครับ ผลงานก็ ไปแต่ตัวเปล่า บ่อนี้มันลึกครับ
เส้นละถือ
โอ้ หางชี้ฟ้าเลย ปลาสวาย บ่อนี้บ่อน่ารักครับ ไม่ใหญ่แต่ลึกครับ การตกหน้าดินก็ต้องใช้เวลานะครับ นั่งรอไม่เหมือนเราตก อะไรนะ ตบอะไรตบเหยื่อ ปลอมครับเหยื่อปลอมโยนตลอด นี่ กระดีเล็ก <laughs> ฝนตกอีกแล้วปลาจะกินไหมเนี่ยฝนตกนี่ อันนี้ก็หลายสูตรแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า จะกินไหมอะไรแบบไหนผมก็ไม่รู้ อีกสูตรหนึ่งเขาว่าใช้อะไรนะ ใช้ กล้วยครับ กล้วยแล้วก็เกาะเบ็ดแล้วก็โยนไปเลย ปลาจะเยอะ แต่ไม่กินเบ็ดนะ แปลก อู้
ลงแสงถอย
ไม่มีอะไรมาตักปลาเลยนะพี่ ได้มาเนี่ยเอาขึ้นยากนะนี่ พูดเหมือนจะได้ <laughs> อ่ะรอชมครับ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งครับ ยังไม่กินเลย ไม่มีวี่แวว
ปลายังเดียว
ไหน
นั่น
ลูกปลามัน กินในลูกปลานิลนะ มันกินเบื่อ เม็ดอ่ะหัวอาหารอ่ะเนี่ยหัวอาหารปลานิลนะผมซื้อใส่
มันคือหลอดหมดปลากระสูบเลย มันคือหลอดปลากระสูบเลย
ปลากระสูบมันไม่กิน ปลากระสูบก็มีนะขนาดปลากระสูบยังไม่กินเลย
ต้องใส่เบ็ดเหล่าเนาะ เบ็ดเหล่าอ่ะ
บอกว่าทุ่นลองใช้ทุ่นดู
เคาะปลาเคาะปลาเลย
หน้าดินต้องใช้เวลา เที่ยงคืน <laughs> อร่อย มาโดยใจรักล้วนๆครับ ปลาไม่ได้ไม่เป็นไร
ขอให้มีเหล้า
<laughs> หมดตังค์ซื้อเหยื่อไปประมาณ400กว่าบาทแล้ว <laughs> ซื้อปลาได้ตั้งหลายโลนะพี่ ใช่ไหม เพราะใจรักใช่ไหม
เบิดจักบาทเจ้าเบิดจักบาทมื้อนี้
ผมหมดร้อยเท่าไหร่นะ140บ่พี่เล็ก
ผมหมด240 บาท เหล้าอีก400กว่า
เต้าเนี่ยอร่อยเนาะ ดึงไหม กวาก เอาให้รอกไหมไปเลย บางนั่นก็อยู่แต่ตรงนั้นเลยนะ ไม่ไปไหนเลย ขึ้นตั้งแต่มาอยู่แต่ตรงนั้นเลย ที่เดิม
บัดสุดท้ายข้อยย้านได้ซื้อแหอยู่ บ่ซื้อแหก็ซื้อไข่เนาะ
<laughs>
ทำมาเลย ย่างมาเลย
ไม่โดนนะพี่มันรู้ คนว่าผมว่า ชาวบ้านน่าจะใส่เยอะแล้วอ่ะมันรู้ผมว่า
อืม
เนี่ยสระเนี่ยสองสระอู้ดูฝั่งนู้นก็ขึ้นจนนู้น
ขึ้นฟังผมขึ้น
ปลานิ่นต้องห่างนู้น
ปลานิ่น เห็นบ่พวกเล็กตีได้มันกินเหงือปลอม
บ่ เอาปลานิ่นดีกว่าไป
ปลาสวายก็จะมีปลาสวายก็ว่าอยากได้ปลานิ่น
ซื้อตลาด
เป็นไงครับวันนี้
เหมือนเดิม
ฮะ
เหมือนเดิม
สดชื่นไหม
หนักมากมาก
<laughs> ร้ายบ้างดีบ้าง
ดีบ้างร้ายบ้าง
มีทุกอย่างนะครับไส้เดือน อะไรนะเหยื่ออะไรนะ สูตรเด็ด สูตรเด็ดแค่ไหนก็ไม่กิน
ขาดอย่างเดียวครับ
กลิ่นอะไรกลิ่นปลาสวาย กินปลาสวายนั่นนะ
บอกว่าฟูเม็ดใหญ่ๆนะ กับบุมือ
มันจะสิดูดฮอด
บอกแล้วจับอาจารย์เหล็กโยนไปเดี๋ยวก็ตอดปลา
ต่อตรงนี้ จุ๊บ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 
ไปเอาขึ้นเลย
โอ้ยมัน
บัวนี่แหละ
เอานี่ละ
มันได้บรรยากาศนะ อันนั้นมันง่ายเกินมันไม่สมศักดิ์ศรีหรอก ได้มาก็กินไม่อร่อย
ข้าว ข้าว
เฮ้ย
ดีบ้างร้ายบ้าง
รู้สึกว่ากินน้ำท่อมแล้วจะเงียบนะ
โอ้ดับ
ดับ
ฝนก็บ่ตก จับกบตรงไหนเราตัวนี้ อู้ขึ้นเป็นฝูงเลยตัวพี่
ยังขึ้นเป็นฝูง
ฝั่งโน้นน่ะ มองไปเห็นเลยไหม
แต่อันนี้ยังว่าทำไมมีอันนี้ยังว่า มือบ่ได้เอาปืนมาขึ้นขนาดได้ขึ้นไกลๆอยู่หั่น
นี่อยู่นี่ก็ขึ้นใกล้ๆเอง เนาะพี่เล็กเนาะตอนมานี่ขึ้นตรงนี้ สวาย
มันปลายังนู่น
ต้องบ่
ผูกขวดน้ำโยนไปเลย เอา
ลอยเลยเนาะ
อยู่ตื้นๆอ่ะ
ทุ่นลอย
มื้อไปซื้อทุนอีก
ไม่พรุ่งนี้ซื้อกล้วยมาสักหวีหนึ่ง
มันกิน
กินมันกิน
บ่เฮา
กินด้วยครึ่งหนึ่ง <laughs> ใส่ด้วยครึ่งหนึ่ง <laughs> เขาสิให้อยู่ดอกตัวสองตัวนะ ป้าสวายทำอะไรกินทอดบ่ ต้ม
เฮ็ดคือจังมันได้มันนี่ ถามเลย
<laughs> ถามก็ไม่ได้ผิดไปหมดทุก
ฝากเมีย
กลับบ้านอีกจิเนาะ
ได้อะไรมาก็เอาไปฝากเมีย
นี่เขาบอกว่าผัวรักเมียเนาะ
เขาวัดครึ่งหนึง
ทำการครึ่งหนึ่ง